สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทั้งสวยและรวยล้นแอนติด top ห้า สาวข้ามเพศรวยสุดในโลกเงินทองมีเยอะแล้วสนใจเรื่องความงามมากกว่าแอนจักรพงษ์ลั่นหลังนิตยสารดังจัดอันดับให้เธอเป็นสาวประเภทสองที่มีฐานะเข้าขั้นร่ำรวยระดับโลกรวมทรัพย์สินมากกว่า หกพัน ล้านบาทเรื่องราวของเธอนั้นเป็นที่สนใจแก่คนที่กำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวโดยเธอมักเล่าเสมอว่ากว่าเธอจะเป็นเธอในทุกวันนี้เธอต้องผ่านด่านทรหดมามากมายเพียงไหนจนถึงวันแห่งความสำเร็จเธอจึงสามารถพูดได้เต็มปากว่าทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วมาจากตัวเธอทั้งสิ้นโดยเธอมีฉายากระฉ่อนทั่วโลกว่าเป็นข้ามเพศพันล้านสำหรับแอนจักรพงษ์หรือแอน jkn ผู้บริหารบริษัท jkn Global Media จำกัดมหาชนซึ่งล่าสุดเธอได้เผยว่านิตยสาร Forbes ได้ทำผลการสำรวจความร่ำรวยของนักธุรกิจทั่วโลกโดยเธอติดโผเป็น top ห้า Transgender ที่รวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ งานนี้ยังความปลื้มปริ่มเปรมใจแก่แอนจักรพงษ์เป็นอันมากโดยเธอได้เผยภาพการจัดอันดับ Top ห้า World's Richest Transgender Net Worth in สองพันยี่สิบ พร้อมเขียนความรู้สึกเอาไว้ว่าขอบคุณนิตยสาร Forbes ที่จัดอันดับให้แอนเป็นผู้หญิงข้ามเพศที่รวยที่สุดในเอเชียและรวยเป็นอันดับสามของโลกด้วยทรัพย์สินและเงินสดกว่า หกพัน ล้านบาท top ห้า ของโลกดิฉันอายุน้อยที่สุดแต่ที่สำคัญขอเป็นคนที่สวยที่สุดได้ไหมคะอย่างอื่นไม่ค่อยสนแล้วแต่ว่าไม่ได้นะถ้าทางนิตยสารเล่มอื่นๆจัดอันดับนักธุรกิจสาวสองที่สวยด้วยรวยด้วยระดับโลกขึ้นเมื่อใดเชื่อว่าชื่อของแอนจักรพงษ์อยู่ในอันดับแรกอย่างแน่นอนเพราะความงามของแม่นั้นสาวแท้ๆแม่ให้มาบางคนยังต้องหลบหนีชิดซ้ายไปเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ